ในแขวในปากนี่ก็มี ลาบสิริลาก็ไอ้อันบ่เนาอีหลีมันตับไตใส่ปอดสังเกตเบิ่งเสียงตดออกปอดหน่อยๆนึงก็เหม็นบ่ใช่ว่ามันเห็นเป็นตัวเป็นตอนคนเฮาเนี่ยแต่นั่งสาวไทยก็ตดเหม็นได้ข่อยสิบอกให้นะ ตอนนี้ตดออกก้อนจีออกน้ำหลังจีงามมาได้ไงเล่นแต่มัน เออตอนนี้ตดออกก้อนจีออกน้ำหลังได้เอามุ้งมุมดักเหม็นจนหากออกแม่นผู้ใดล่ะบอกว่าคนนี่ดีแต่ว่าจังหมอแค่นี่สำคัญอย่าหยับเข้าใกล้เออขันเหม็นตดนี่ย่างหนีได้นี่แต่ว่าขันเหม็น ย่างใส่ เหม็นขี้เป็ดขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายย่ามือเศร้ามือสวยกับพ่อทุนอยู่แดแต่ว่าเหม็นขี้คนดีที่ย่าแม่มันหนาหิ้วคิ้วตอมแต่ว่าตาบนน่ะชอบเลี้ยวหากวางขี้ยี่จะใส่หนอโอ้บัดที่ท่อบัดได้แท้บัดมันเป็นอยู่นี่
นี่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 
หือ
นี่แม่นอยู่
จะใส่
นี่
เอายาวยาวเอาซ้ำนี่แหละ ยาวมาสีเลี้ยวใช่ไหมเอออ่านจิต